Car2Day Update เปิดตัวเป็นที่เรียบร้อยสำหรับ บี เอ็ม Series ห้า Touring Gen ใหม่พร้อมกับคู่หู บี เอ็ม ไอ ห้า Touring ครั้งแรกของบอดี้นี้ที่พกขุมพลังไฟฟ้ามาประจำการ Series ห้า Touring ไม่ต่างอะไรจากเวอร์ชันซีดานมากนัก ตั้งแต่เสา B ไปจนถึงด้านท้ายออกแบบกรอบกระจกที่ใหญ่ขึ้น แต่ด้านท้ายต่างจากตัวซีดาน ตั้งแต่ไฟท้าย แอล อี ดี รูปตัว L กันชนหลังออกแบบใหม่ตามสไตล์ของแต่ละรุ่น กระจังหน้าทรงไตคู่พร้อมไฟ แอล อี ดี เรืองแสงล้อมกรอบกระจังหน้าแบบ Iconic Glow พร้อมไฟหน้า แอล อี ดี แบบ Adaptive โคมใหม่ดูดีสปอร์ตขึ้น ที่เปิดประตูหวนกลับมาใช้แบบยกก้านแทนดึงก้านคล้ายรุ่น เอ็กซ์ วัน และเสา C ติดตรารูปเลข ห้า เพื่อบอกว่าคันนี้คือซีรีส์ห้า ไฟท้าย แอล อี ดี แบบเส้นคู่แต่ยังคงเป็นแบบแยก ภายในยกมาจากรุ่นซีดานเกือบทั้งหมด ตั้งแต่คอนโซลหน้าดีไซน์ล้ำสมัยจอ BMW CurvedDisplay รวมถึงจอมาตรวัดดิจิตอล สิบสองจุดสาม นิ้ว จอสัมผัสขนาด สิบสี่จุดเก้า นิ้ว ขุมพลังไฟฟ้าล้วนสำหรับ BMW ไอ ห้า เป็นระบบ eDrive Gen ที่ ห้า มีทั้งรุ่น ไอ ห้า eDrive สี่สิบ แบตเตอรี่ความจุ แปดสิบเอ็ดจุดสอง กิโลวัตต์อาวให้พลัง สามร้อยสี่สิบ แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยสามสิบ นิวตัน เข้ากับระบบขับเคลื่อนล้อหลัง ระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยแปดสิบสามถึงห้าร้อยหกสิบ กิโลเมตร รุ่น ไอ ห้า เอ็ม หกสิบ xDrive ความจุแบตเตอรี่เท่ากัน ขับเคลื่อน สี่ ล้อ xDrive ให้กำลังรวม หกร้อยหนึ่ง แรงม้า ระยะทางวิ่งสูงสุด สี่ร้อยสี่สิบห้าถึงห้าร้อยหก กิโลเมตรทางด้านเครื่องยนต์สันดาป Plug-in Hybrid เริ่มที่รุ่น Plug-in Hybrid กับเบนซินเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร จับคู่มอเตอร์ไฟฟ้า ทำงานร่วมกันให้กำลัง สองร้อยเก้าสิบเก้า แรงม้า แรงบิด สี่ร้อยห้าสิบ นิวตัน แบตเตอรี่ Gen สี่ รุ่นใหม่ ความจุ สิบสอง กิโลวัตต์อาวขุมพลังสันดาปล้วน BMW TwinPowerTurbo มีทั้งดีเซลเทอร์โบ สองจุดศูนย์ ลิตร หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด แรงม้า แรงบิด สี่ร้อย นิวตัน พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สิบเอ็ด แรงม้า แรงบิด ยี่สิบห้า นิวตัน จากระบบ Mild Hybrid ที่มีขนาด สี่สิบแปด โวลต์ ทำงานร่วมกับเครื่องยนต์กำลังรวมสูงสุด สองร้อยแปด แรงม้า แรงบิดรวมสูงสุด สี่ร้อยยี่สิบห้า นิวตัน รุ่น ห้าสี่ศูนย์ ดี xDrive ขับเคลื่อน สี่ ล้อกับดีเซลเทอร์โบใหญ่สุด หก สูบแถวเรียง สามจุดศูนย์ ลิตร ให้กำลังมากถึง สองร้อยแปดสิบหก แรงม้า แรงบิด หกร้อยห้าสิบ นิวตัน จากระบบ Mild Hybrid ขนาด สี่สิบแปด โวลต์ พร้อมมอเตอร์ไฟฟ้า สิบแปด แรงม้า แรงบิด ยี่สิบ นิวตัน ทำงานร่วมกันแรงม้าสูงสุด สามร้อยสี่ แรงม้า แรงบิด หกร้อยเจ็ดสิบ นิวตัน ทุกขนาดขุมพลังจับคู่เกียร์อัตโนมัติ แปด สปีด Sport Steptronic เบื้องต้น BMW Series ห้า Touring และ BMW ไอ ห้า Touring Gen ใหม่จะขายจริงเดือนพฤษภาคม ส่วนรุ่น ห้าสามศูนย์ อี กับรุ่น ห้าสามศูนย์ อี xDrive และรุ่น ห้าสี่ศูนย์ ดี xDrive ขายตั้งแต่เดือนมิถุนายนเป็นต้นไป